ช่วงยกนิ้วให้มังกร วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอร่อยกันแบบใหญ่ๆ กับหูฉลามบิ๊กบิ๊กรสเลิศ ที่ร้านหูฉลามไชน่าทาวน์สกาล่า เจ้าแรกในเยาวราช แล้วคุณผู้ชมทายซิว่า หูฉลามหม้อนี้ราคาเท่าไหร่
อยู่ที่หม้อละ หนึ่งหมื่น บาทครับผม
เฮียคิมเจ้าของร้านบอกว่าที่แพงขนาดนี้ก็เพราะความใหญ่ของหูฉลาม และเป็นส่วนที่คนส่วนมากยกนิ้วให้ว่าอร่อยที่สุด แต่ถ้าอยากมาชิมหูฉลามที่นี่ เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทก็มีนะจ๊ะ เพราะเมนูอร่อยอีกเพียบ ยิ่งบอกว่าดูมาจากไชน่าไทม์รับส่วนลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันนี้เท่านั้น